ทำไมสมาร์ทวอชของหัวเว่ยเนี่ยมันถึงแบบว่าขายถล่มทลาย อย่างแรกนะต้องบอกก่อนเลยว่า1มันหรูหราแน่นอน 2 มันใช้งานได้ดี อันนี้ต้องยอมรับ 3 แบตทนนะและที่สำคัญรอบนี้ทุกคน HUAWEI Watch GT5 ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยมันออกแบบมาเพื่อนักวิ่งโดยเฉพาะ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยดูจบเลยนะคะ จะเห็นว่าไม่ใช่แค่นั้น เขาเอาใจคนออกกำลังกายใน indoor แบบนั้นดุดด้วย และก็ยังเหมือนมี PT หรือ Personal Trainer เนี่ยติดอยู่ในข้อมือคุณด้วย มันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้จะเล่าให้ฟังค่ะทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา อ่ะรอบนี้เนี่ยนะบอกก่อนว่าเขามีมาทั้งหมด 2 หน้าปัดนะฮะก็คือ 41 มิลกับ 46 มิลแน่นอน 46 ก็ของผู้ชายเหมาะกับข้อมือใหญ่ๆหน่อย จริงๆนะดุดก็ควรจะเหมาะ 46 แหละ แต่ว่าฉันชอบอันเล็กๆ ฉันอยากแบบเป็นสาวน้อยอะไรเงี้ย ก็จะชอบอันเล็กตัว 41 มิลเหมือนกัน ซึ่งจะบอกว่าการออกแบบรอบนี้เนี่ยดูหรูหราสวยงาม น่าพอใจมาก เรามี 4 เรือนใช่ไหมเราก็แบ่งไปเลยอ่ะคุณไปลองไปลองไปลอง ปรากฏว่าทุกคนกลับมาบอกว่าเฮ้ยพี่ชอบหมดทุกคนเลย เพราะว่ามันใช้งานง่ายแล้วก็ดูดีมากๆนะคะ แต่ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ ความเป็นสีทองอะทุกคนมันจะมีความแบบหรูหราเห็นปะนี่ดูหน้าตาเขาก่อนนี่นะคะ สายของสีทองเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งมันจะแตกต่างจากสายอันอื่นๆเนี่ยอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะคะ แต่ส่วนตัวแล้วว่านดุดอะชอบสีที่มันแนวน่ารักน่ารักมากกว่า แต่ถ้าอันเนี้ยใครอยากจะแบบหรูหราอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยก็คือแบบดูหรูหราเลยใช่ไหมสีทองอ่ะเดี๋ยวพาไปดูอันอื่นก่อน อันนี้หน้าปัดคือ 41 มิลนะคะ เดี๋ยวให้ดู 41 มิลอีกตัวหนึ่งนี่นะคะ อันนี้ 41 มิลแบบสีฟ้าสวยไหม แล้วทุกคนดูลายตรงนี้ นี่ตรงสายเขาเห็นปะ โอ้โห คือสวยมากเธอ มันดูดีมากอ่ะ มันดูหรูหราแล้วก็ดูน่ารักในเวลาเดียวกัน คือถ้าถามนดุดนะนดุดจะชอบอันนี้เพราะนดุดแบบแนวน่ารักไง แนวคิกคุอนุนิอะไรเงี้ย ก็จะชอบแนวเนี้ยมากกว่านะคะ ก็เล่นได้เหมือนกัน และแน่นอนว่าลูกเล่นสำคัญนะคะ นอกจากไอตัวดอกไม้ที่มันสามารถเล่นได้แล้ว หรือว่าจะขยับตามข้อมูลต่างๆเนี่ยนะคะ ก็มีหน้าปัดให้เราเลือกเนี่ยเยอะแยะหลากหลาย อันนี้มาที่ตัว 46 มิลบ้างนะนี่ฮะหล่อๆอย่างนี้เลย ดูสีออกแบบแมนมากนะฮะ อันนี้ก็คือแล้วแต่คนชอบเลยว่าจะชอบแนวแบบสีไหนมากกว่ากันนะซึ่งหน้าปัดเนี่ยมีให้เราเลือกเนี่ยหลากหลายแบบแหละนะ หลากหลายแบบเลย อันนี้คือแบบเบื้องต้นก่อนนะ ก็มีหลากหลายแบบแพนด้าเนี่ยมีทุกอันนะ หมายถึงว่าตัวปกติก็มี แต่ว่าตัวดอกไม้อันนี้เนี่ยพอเป็นตัว 46 มิลปุ๊บเนี่ยเป็นผู้ชายใช่ไหมดอกไม้เขาจะเปลี่ยนไปเห็นปะมันจะไม่ได้ดูแบบดูหวานๆและอันนี้มันจะดูแบบหล่อเท่แทน อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบว่าจะชอบแนวดอกไม้แบบไหนมากกว่ากัน อันนี้ผู้ชายน่าจะชอบนะ เพราะว่ามันก็จะดูแบบแมนขึ้นหน่อยแล้วเห็นไหมว่าหน้าปัดอะไรต่างๆเนี่ยคือมันดูแมนขึ้นอ่ะ อันนี้สีน้ำตาลก็จะเข้ากันแบบเนี้ยสวยไหม สวยมากเลยเนาะนี่นะคะ พวกเซ็นเซอร์วัดต่างๆเห็นไหมกระพริบกระพริบอยู่นี่นะคะ คือเราว่า 46 มิลก็หล่อดีเหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูแบบที่มันดูสปอร์ตขึ้นนิดนึง อันนี้ดูหรูหราใช่ไหม นี่ อันนี้คือสปอร์ตแบบสปอร์ตนะหล่อแบบหล่อไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีความแบบดูเป็นกีฬามากขึ้นนะคะ สายเนี่ยก็จะเป็นยาง เมื่อกี้เป็นสายแบบหนังใช่ไหม อันนี้เนี่ยก็จะเป็นสายแบบเป็นซิลิโคนยางอ่ะ อันนี้ออกกำลังกายนะฮะเราก็จะใช้ แบบนี้นั่นเองสวยปะ46 สวยเนาะเธอดูสิเห็นปะแล้วดูแบบหน้าปัดเห็นไหมมันเข้ากันมาแบบหล่อๆหรูๆเลยคือมันดูหรูหราแล้วมันก็ดูสปอร์ตในเวลาเดียวกันนะสำหรับตัวนี้แล้วก็เขามีปุ่ม crown อย่างที่เราได้กดให้ทุกคนได้ดูกันว่าเราสามารถที่จะหมุนเขาเนี่ยขึ้นมาขึ้นมาได้นะจะเป็นแบบนี้ก็ได้หรือเราจะเปลี่ยนเป็นแบบตารางแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะก็สามารถใช้ crown เนี่ยหมุนไปหมุนมาแบบนี้ได้นั่นเองนะคะนะ UI ของเขาเนี่ยด้านบนก็จะเป็นพวกตัวการตั้งค่าต่างๆใช่ไหมคะด้านซ้ายมือ นะฮะก็จะเป็นพวก Smart Assistant นะคะว่าองศาอากาศอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะอย่างนี้แล้วก็ขวามือเนี่ยก็จะเป็นพวกการ์ดต่างๆที่เราทำนะคะตัว emotional well-being เนี่ยก็คือตัวที่วัดอารมณ์ของเรานั่นเองนะคะมันจะคอยวัดว่าอารมณ์เราความเครียดเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็สีเนี่ยจะเปลี่ยนไปด้วยนะคะอันนี้คือมันมี4เครื่องนะดูไม่ได้เซฟไปทุกอันนะคะก็จะบอกเราว่า emotion ของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็อารมณ์ของเราอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ดูจากตรงนี้ได้ทั้งหมดนะคะ UI ก็จะอยู่ประมาณนี้นั่นเองนะคะสำหรับตัว Panda ตัวนี้นะคะก็คือตัวของ Panda Emotional Well-being นะคะก็คือจะเป็นการบอกอารมณ์ของเรานะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะอย่างเช่นสีฟ้าเนี่ยก็คือปกติดีอารมณ์ดีนะแล้วก็จะมีสีส้มนะฮะนี่ก็จะอารมณ์ดีธรรมดาแล้วก็มีสีม่วงๆเนี่ยสีม่วงเนี่ยอาจจะเครียดนะฮะอันนี้ก็จะแบบแสดงอารมณ์ตามเรานะอันนี้ก็คือปกติร่าเริงแจ่มใสว่าเป็นลูกเล่นที่น่ารักน่ารักตัวหนึ่งละกันที่ทางหัวเว่ยใส่มาให้นะคะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องในตัวของการวิ่งกันเลยดีกว่าเนาะ มันทำอะไรได้บ้างสำหรับเรื่องของการวิ่งนะแล้วเหมาะกับคนที่วิ่งไกลมีบอกเส้นทางมี GPS นะวิ่งไปปุ๊บเฮ้ยมีบอกเส้นทางกลับด้วยแล้วเวลาวิ่งปุ๊บเนี่ย summary สรุปออกมาปุ๊บเนี่ยไม่ได้มีแค่ heart rate ไม่ได้มีแค่ความเร็วแต่มันมีอะไรอีกบ้างนะคะอันนี้สิปากว่าไม่เท่าตาเห็นไปดูดีว่าการออกกำลังกายเป็นยังไงบ้างปกติแล้วนดุจเนี่ยจะไม่ได้ไปออกกำลังกายข้างนอกเท่าไหร่ก็เลยให้พี่บาร่านั้นเป็นคนไปจัดการนะคะในเรื่องของการออกแบบไตรกีฬามาคราวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะดูข้อมูลใช่ไหมคะว่าไปวิ่งมาปุ๊บเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถดูได้ที่ workout records นะคะตรงนี้นี่นะคะอย่างเช่นการวิ่งนะคะการวิ่งเนี่ยวิ่งไปทั้งหมดกี่นาที1กิโลเมตรนะคะ8นาทีนะคะตึ๊ดๆใช้พลังงานไปเท่าไหร่นะคะแบบนี้เราก็จะเห็นว่ามีเส้นทางด้วยเห็นปะ ว่าโอเคแบบนี้นะแล้วเราจะเห็นว่าเพสหรือว่าความเร็วของเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะเหมาะกับการวิ่งระยะไกลพวกเทรลพวกอะไรเงี้ยที่เราจะอยากรักษาเพสเอาไว้ให้ดีใช่ไหมนะคะแล้วก็นี่นะคะจะมีบอกเลยว่าในระยะ2นาทีเนี่ยคุณวิ่งระดับฮิตเนี่ยนะคะไปอยู่ที่กี่นาทีวิ่งอยู่ในระดับ anaerobic เนี่ยอยู่กี่นาทีนะคะประมาณนี้ แล้วก็จะมีตัว heart rate บอกเราว่าอ๋อนี่การเต้นของหัวใจของคุณเนี่ยวิ่งไปสูงสุดเท่าไหร่ต่ำสุดเท่าไหร่เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะนี่เห็นไหมช่วงที่ใกล้วิ่งเสร็จก็จะลดลงเนาะแล้วก็ heart rate zone เนี่ยส่วนใหญ่อยู่ที่แถวๆ anaerobic นะคะ anaerobic เนี่ยก็คือสูงกว่า aerobic นิดนึงนะคะประมาณ5นาทีก็ heart rate แบบนี้แล้วก็มี altitude นะคะระดับต่างๆนะคะแล้วก็นี่นะคะก็คือบอกละเอียดมาก นี่เห็นไหมเพียบเลยวิ่งไปทั้งหมดกี่ก้าวนะคะ balance เป็นยังไงบ้าง L กับ R นะคะการย่ำต่างๆ โอ้โห คือแบบละเอียดยิบนะคะ ground contact time ก็คือการสัมผัสกับพื้น โอ้โหแบบเยอะมากนะคะ ความแบบโอ้มันเยอะจริงๆ ทุกคนเนี่ยดูตามนี้เลยนะคะ ก็สามารถดูได้บนมือถือด้วยแหละ แต่นี้จะบอกว่าก็คือบอกละเอียดมากนะใครที่อยากจะวิ่งพวก trail วิ่งพวกแบบออกกำลังกายแบบเป็นจริงเป็นจังอ่ะ อันนี้เนี่ยก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวเราพาคุณไปดูพวกการปั่นจักรยานนิดนึงก็แล้วกันสำหรับการปั่นจักรยานนะคะ อันนี้อยู่ในระยะ 3 กิโลเมตรนะคะ outdoor ปั่นไปทั้งหมด 16 นาทีเห็นไหมคะ ก็จะมีบอกเหมือนกันว่า speed เท่าไหร่ คืออันเนี้ยคือเหมาะกับคนที่ปั่นจักรยานระยะไกลต่างๆ เห็นปะคือแบบเราชอบมากนะ คือมันบอก heart rate บอกอะไรที่แบบละเอียดมากนะ อันนี้ก็คือไม่ได้ปั่นเร็วมากนะฮะอยู่ในระดับ warm up เท่านั้นเองนะฮะ อันนี้ก็คือแบบปั่นเรื่อยๆ เน้นเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าวิ่งอาจจะละเอียดมากเห็นปะวิ่งนี่คือแบบยิบยับเลยอะแต่ว่าถ้าเป็นตัวปั่นจักรยานเนี่ย ก็ยังโอเค ก็คือจะบอกความเร็วได้บอก speed บอกลักษณะการวิ่งแล้วก็มีเส้นทางต่างๆนะฮะ อันนี้เนี่ยเราคิดว่ามันก็เลยเจ๋งตรงที่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเป็นแบบคนออกกำลังกายแบบจริงจังเลยนะคะ อันนี้ก็จะบอกข้อมูลได้ค่อนข้างละเอียดสำหรับคนที่ต้องการจะเก็บ record แบบว่าจริงจังเลยนั่นเองนะ ต่อมานะเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยจริงๆแล้วว่าโหมดออกกำลังกายเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะคะแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็จะมี outdoor run นี่แหละที่โดดโดดเด่นๆมา แล้วก็มีตัว route draw นะคะ route draw เนี่ยมันคือการวาดเส้นทางเป็นเส้นทางที่เราเนี่ยสามารถจะวิ่งตามเส้นทางที่วาดขึ้นมาได้ ว่าอยากจะวิ่งเป็นแบบไหนก็ตามแต่นะคะแล้วก็วิ่งเป็นเส้นอย่างนี้นะคะ ตามที่คุณเนี่ยได้เห็นกันเลยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งทาง แล้วก็มี route back route back ก็คือตัวที่เวลาเราวิ่งไปเนี่ยนะฮะแล้วเราอยากจะวิ่งกลับทางเดิมเนี่ยเรากด route back ที่นาฬิกาพวกเนี่ยเราจะสามารถวิ่งกลับมาทางเดิมได้ ซึ่งเหมาะกับคนที่หลงทางหรืออะไรเงี้ยพวก GPS ต่างๆเนี่ยจะมีความแม่นยำนะคะ แล้วเขาก็ยังมีตัวที่เราเรียกว่า sunflower positioning คือการบอกตำแหน่งนี่แหละ แต่ว่าเป็นของหัวเว่ยเป็นเทคโนโลยีแบบใหม่นะคะที่ทำให้การวิ่งเนี่ยมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ เช่นเวลาเราวิ่งไปต่างๆเนี่ยสีสันของ map ก็จะดี หรือว่าเวลาเราวิ่งไปปุ๊บเนี่ยสีของ heart rate ก็จะขึ้นอยู่ข้างหลังนิดๆนะคะอ่อนๆให้เรารู้ว่า heart rate เนี่ยเป็นที่เท่าไหร่โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปจ้องแบบตลอดเวลา ซึ่งอันนี้เป็นความละเอียดในการวิ่งที่ทางหัวเว่ยเนี่ยใส่เข้ามาให้กับเรานะ อันนี้ก็จะเพลิดเพลินนะเวลาวิ่งก็จะแบบเพลินๆได้เยอะขึ้นเลยนะคะ การออกกำลังกายอื่นๆนี่เนี่ยจะมี track run ใช่ไหมคะก็คือวิ่งใน track ก็คือในสนามเนาะแล้ว indoor run ก็คือวิ่งในที่ร่ม เราชอบ UI เขานะมันมีความน่ารักดีนะคะ UI ของเขาเวลาวิ่งต่างๆนะคะ outdoor walk indoor ต่างๆนะคะ อันนี้เนี่ยคือเราสามารถที่จะใช้งานได้หลากหลายมากนะคะ แต่ snowboarding นี่ประเทศไทยเราไม่มีเนาะ คือถ้ามีจะไปลองให้อยู่เหมือนกันนะ แต่มันไม่มีต้องไปฮอกไกโดแล้วตอนเนี้ยตัวนี้นะคะ ตัว triathlon นะคะ ก็คือจะเห็นว่าการว่ายน้ำการอะไรเงี้ยเขาจะมีหมดเลยนะคะ แล้วก็ที่ชอบก็คือมี elliptical ด้วย อันนี้ดูจะไปใช้เป็นเครื่องหลักในการออกกำลังกายเลยนะคะ ก็จะมีการใช้งาน เนี่ยมันก็จะมีบอกเราว่า heart rate เราเท่าไหร่แคลอรี่เท่าไหร่ step เท่าไหร่นะคะเราว่าเขาเป็นคนที่จริงจังกับเรื่องของการออกกำลังกายได้มากเลยนะสำหรับนาฬิกาตัวนี้สำหรับตัวของ elliptical นะคะอันนี้เป็น beat beat ก็คือ metronome นะคะ metronome เนี่ยเห็นไหม เราวิ่งตามจังหวะได้อะตืดตืดตืดเพื่อให้ pace เราไม่ตกอะ เราไม่เคยเห็นเจ้าไหนใส่มาเลยนะนี่คือเจ้าแรกที่ใส่มาเลยอะ metronome ตัวเนี้ยเท่าที่เรารู้นะ เนี่ยโหคือคราวนี้จังหวะเราอ่ะจะเท่ากันหมดเลย นะคะคราวนี้เรากำหนด metronome ได้ว่าจะเอาBPM เท่าไหร่นะฮะ ถ้า160ก็ช้าลงหน่อย คราวนี้เราจะวิ่งเนี่ยเท่ากันทุกวันเลยเพราะ metronome มันจะแบบติ๊กติ๊กติ๊กโหนี่ถึงนึกถึงตอนเล่นกีตาร์ขึ้นมาเลยนะเราชอบมาก metronome มันจะทำให้เราวิ่งแบบติ๊ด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 แบบวิ่งจังหวะเท้าเราก็จะสม่ำเสมอกันอ่ะส่วนอันนี้จะเป็นเพลงเห็นปะเราก็เลือกเพลงได้แบบนี้เจ๋งมากเธอแล้วมันไม่ต้องปัดซ้ายปัดขวานะหมายถึงว่าระหว่างที่เราใช้งานเนี่ยเราปัดไปเรื่อยๆเนี่ยมันวนให้ปกติถ้าเราปัดซ้ายปุ๊บเนี่ยแล้ว UI มันสุดสมมติสุดที่ตรงนี้ใช่ป่ะมันจะปัดต่อไม่ได้ใช่ไหมอันนี้เราปัดไปได้เรื่อยๆเลยคือโอ้โหคือเราว่าเขาทำออกมาได้แบบใส่ใจอ่ะดูละเอียดมากอันนี้ยอมรับเลยว่าทำออกมาได้ดีมากจริงๆเปิดเพลงได้นะเสียงลำโพงก็ดังระดับหนึ่ง นี่ นะจะลดเสียงอะไรก็ใช้ crown ทำได้แล้วว่าตัวแบบความละเอียดในการใช้งานอ่ะทำดีมากเลยอ่ะคือเหมาะกับการออกกำลังกายแบบมากๆจริงๆนะฮะทำมาได้ดีมากจริงๆอ่ะเป็นไงทุกคนเจ๋งมากอย่างที่บอกนะไอ้ metronome เนี่ยติดติดติดนี่สลับนดุจเนี่ยคือแบบเจ๋งมากอันอื่นอาจจะมีก็ได้นะแต่นดุจไม่เคยเห็นที่เขาแบบ built-in มาให้แบบนี้นะฮะเนี้ยสะดวกสบายแล้วก็ UI เห็นไหมการใช้งานปัดไปปัดมาการใช้ crown หมุนอะไรแบบเนี้ยเราว่ามันมีความใส่ใจมากในการที่จะทำออกมามีความละเอียดมากคือเหมาะกับการใช้งานแบบจริงจังเลยอ่ะดังนั้นถ้าใครเป็นสายออกกำลังกายจริงๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าเขาเนี่ยใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดในการ ออกกำลังกายเนี่ยเยอะกว่าหลายๆเจ้าที่นดุจเนี่ยเคยเห็นบางคนบอกพี่ผมไปซื้ออันละ 2-3 พันก็พอเซ็นเซอร์ไม่เหมือนกันความละเอียด detail ไม่เหมือนกันนะฮะอันนี้ต้องแยกกันนะฮะคราวนี้เดี๋ยวพาไปดูแอปหนึ่งเพราะว่าแอปเขาเนี่ยสรุปอะไรไว้ได้เยอะมากแล้วแอปพลิเคชันไม่ได้แค่ทำ summary สรุปไว้แค่นี้แต่ที่เราบอกว่ามันเหมือนมี PT หรือ personal trainer เนี่ยมันเป็นยังไงทุกคนใครอยาก body weight weight training warm up ยืดเส้นยืดสาย warm down นะคะไปดูว่าแอปเขาเนี่ยเจ๋งขนาดไหนทำอะไรได้บ้างนะคะไปเลยค่ะ สำหรับอันนี้คือแอปพลิเคชันนะคะที่ชื่อว่า Huawei Health นะคะรุ่นนี้เนี่ยนะคะหรือว่านาฬิกาของทุกรุ่นของ Huawei เนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ด้วย อันนี้ก็จะเป็นมือถือของ Huawei เองนดุเนี่ยชอบมันดูหรูหรามากเลยทุกคนดูดิ นะอ่ะคราวนี้พอมันเชื่อมต่อปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาดูบันทึกต่างๆ อย่างละเอียดเนี่ยได้ในนี้นะคะ อุปกรณ์ที่เชื่อมต่อคือรุ่นไหนอะไรยังไงแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ อันนี้ก็มาดูได้นะคะหน้าปัดนะอันนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะว่าหน้าปัดเราอยากจะได้แบบไหนแต่น่าเสียดายว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะเสียเงินนะคะก็มีที่ดีๆฟรีๆก็มีนะคะแต่ว่าหลาย ๆ อันก็จะเสียเงินซะเยอะนะมันก็มีความน่ารักของเขาแหละนี่แหละเนี่ยแควกๆอะไรเงี้ยน่ารักดีนะคะก็ติดตั้งแล้วก็ปรับเปลี่ยนหน้าปัดเนี่ยได้เยอะเลย คราวนี้เรามาดูนะคะว่าเราเนี่ยเก็บสถิติอะไรไว้ได้บ้างนะคะ อย่างเช่นตัวการนอนหลับ อันนี้นะดุดเป็นคนไปนอนเองมานะดุดนอนประมาณเนี้ยประมาณ 6 ชั่วโมง ซึ่งจริงๆไม่ค่อยดีหรอก มันก็จะให้คะแนนแล้วว่าอันเนี้ยคุณ 78 คะแนนนะ คุณนอนได้ดีกว่าครึ่งหนึ่งของผู้ใช้เลยนะนอนหลับสนิทเท่าไหร่นะคะนอนน้อยเท่าไหร่ นอนหลับแบบเรมเนี่ยเท่าไหร่จำนวนครั้งที่ตื่นนอนกี่ครั้งนะคะ ก็จะบอกเราแบบนี้การรับรู้การหายใจขณะที่เราเนี่ยนอนหลับนะคะ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้แต่ว่าต้องล็อกอิน Huawei ID เข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะมีเทียบสัปดาห์เดือนปีด้วย แต่นี่เป็นเครื่องรีวิวเนาะเราก็ไปนอนมาวันหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ ตรวจจับการหายใจได้ แล้วก็มีเสียงมีดนตรีให้ สมมุติคุณอยากจะนอนอะไรเงี้ยคุณก็อ่ะยามเช้าคุณเปิดใช่ไหมยามเช้าก็เปิดเพลงไป เราฟังแล้วก็รู้สึกว่ายามเช้าอะฟรึประมาณนี้นะฮะก็อย่างที่บอกว่าเราชอบตรงที่ว่ามันใส่ใจอ่ะมันทำแล้วมันดูมันใส่ใจอ่ะนะฮะมีการวัด SpO2 ได้ว่าในตัวออกซิเจนของเราเนี่ยเท่าไหร่ยังไงบ้างนะฮะในเลือดของเราอะไรแบบเนี้ยคือมันน่าสนใจอะตรงนี้ว่ามันละเอียดแล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีมากๆนะคะวิ่งเท่าไหร่ความเครียดเป็นยังไงอะไรแบบนี้ Huawei Health นะคะจัดการได้หมด แล้วก็ในโหมดของการออกกำลังกายเนี่ยเราจะเห็นว่าก็จะมีสอนการยืดนะคะว่าให้เราเนี่ยหมุนไหล่ไปข้างหน้าในการ warm up ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถมาทำตามเขาได้นะคะแล้วก็ทำแบบที่2เรานะก็มายืดกล้ามเนื้อสะโพกแบบเคลื่อนไหวกันดีกว่านะคะก็จะบอกว่าเนี่ยกล้ามเนื้อตรงไหนที่จะถูกใช้งานไป นะคะในจุดสำคัญอันนี้เป็น warm up ใช่ไหมแล้วก็มีแบบวิ่งกระโดดตบมีไว้ทำให้ดูเป็นคนแบบชัดเจนเนี่ยนะคะการอูร่างกายการยืดเหยียดนะคะต่างๆ หลังการวิ่งระยะไกลเห็นไหมใครวิ่ง trail มาแล้วอยากจะแบบยืดเหยียดระยะไกลอ่ะมาแล้วคุณต้องแบบทำการยืดน่องซ้าย อันนี้เหมือนมี PT Personal Trainer ให้เราเนี่ยนะคะมาช่วยเราบางทีเราอาจจะไม่มีความรู้จ้าง Personal Trainer ก็อาจจะแบบใช้เงินเยอะเราก็มาหาความรู้เนี่ยจากตรงนี้ได้นั่นเองนะฮะแต่ถ้าดูแบบไม่ได้เป็นแนววิ่งซะเยอะนะฮะแล้วก็มีการวิ่งแบบ HIIT นะฮะก็จะมีให้เราเริ่มต้นว่าเราอยากจะวิ่งแบบ HIIT เนี่ยในบางคนก็เรียกว่า HIIT แล้วแต่เนี่ยนะวิ่งยังไงวิ่งแบบไหนแล้วก็ทำตามโปรแกรมของเขาเนี่ยได้เลยนะฮะก็มีคน 60,000 คนลองสิ่งนี้เนี่ยเหมือนมี PT ติดตัวคุณเลยไหมเจ๋งเนาะเห็นไหมแล้วก็มีวิ่งในร่มเห็นไหมวิ่งในร่มออกกำลังกายต่างๆนะออกท่าทั้งหมดออกท่าทั้งตัวนะคะอันเนี้ยก็คืออย่างที่บอกว่าบาร์เบลเนี่ยบางคนเนี่ยเล่นไม่เป็นเลยนะฮะทำยังไงถึงจะถูกแยกเท้าออกจากกันเท่าไหร่ อันนี้เป็น body weight ซึ่งอันนี้เป็น weight training แหละไม่ใช่ body weight อันนี้ weight training ละสำคัญมากนะคะสำหรับ weight training เป็นการสร้างกล้ามเนื้อ สำคัญเลยสำหรับคนที่ออกกำลังกายเนี่ยเราว่ามันคือมันดีมากเลยเธอเห็นปะ มันเจ๋งมากมีทั้งตีกอล์ฟมีกระโดดเชือกมีปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยคือทำได้หมดเลยอ่ะเจ๋งมากนะคะทุกคนว่ามันละเอียดไหม Huawei Health อันนี้คือสิ่งที่หัวเว่ยให้กับเราเหมือนมีนาฬิกาแล้วก็มี personal trainer อยู่ในตัวเดียวกันด้วยนะเราชอบมากจริงๆอ่ะเรียบร้อยเป็นยังไงบ้างสำหรับในเรื่องของแอปพลิเคชันของเขาเห็นไหม เก็บได้ดีมากนะคะแล้วก็มีการแบบเล่นนู่นเล่นนี่เราชอบมากนะที่แบบแอปเขาแบบทำอะไรได้แบบหลากหลายอย่างแล้วก็เก็บ detail ได้เยอะแล้วเราชอบเหมือนมี personal trainer จริงๆก็คือบางครั้งอะนดุดแบบจะไปเล่นบาร์เบลอย่างเงี้ยเขินๆเหมือนกันนะเล่นไม่เป็นมันถึงไปยกยกยกอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะเขาจะมีแบบเรายกแบบยังไงต้องตั้งท่ายังไงอะไรแบบนี้เนี่ยเราว่ามันคือ detail รายละเอียดที่เจ๋งมากๆในการที่ใส่เข้ามาจริงๆแบรนด์อื่นก็อาจจะพอมีใส่มาบ้างแต่ว่าอันเนี้ยเราว่าใส่มาเยอะแล้วแยกหมวดหมู่ใช่ไหมที่เราให้ดูมันแยกหมวดหมู่มาแบบทำมาได้ดีมากจริงๆเราชื่นชมเลยนะว่าทำมาได้แบบดีมากจริงๆนะคะอันนี้ต้องยอมรับเลยและจุดเด่นสำคัญอีกหนึ่งอย่างนะก็คือแบตเตอรี่เนี่ยทั้ง2รุ่นเนี่ยถูกเคลมมาว่าใช้ได้ประมาณนะ2อาทิตย์ก็ถือว่านานมากๆเลยทีเดียวนะสำหรับรุ่นนี้ใครที่ชอบแนวไหนกันบ้างนะนดุดว่าก็แล้วแต่มุมมองนะเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวเล็กก็จะมีความเป็นผู้หญิงหน่อยนะฮะแต่นดุดจะชอบสีฟ้ามากกว่าแต่สีทองก็ดูหรูหราดีนะคะดูสวยงามดีแล้วที่สำคัญมันรับสายโทรเข้าโทรออกได้ด้วย นะดังนั้นใครที่อยากจะได้ตัว Huawei Watch GT5 เนี่ยนะฮะก็ลองดูว่าเหมาะกันหรือเปล่าแล้วว่าเหมือนมี personal trainer ตัวหนึ่งแบบอยู่ในมือเลยอะดีมากๆนะคะอย่างที่บอกไปแหละทุกคนว่าถ้าจะพูดถึง smartwatch ที่สำหรับการออกกำลังกายเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะมี ตัวเลือกนะคะมากมายหลายๆอันแต่เรารู้สึกว่าความเป็นหัวเว่ยอะสิ่งที่มันเหนือไปกว่าการแค่เน้นการออกกำลังกายเนี่ยคือมันมีความ smart ของมันเข้าไปด้วยใช่ไหมทุกคนคุณดูนะมันสามารถจะแจ้งเตือนข้อความได้ใช่ไหมตามแอปต่างๆใช่ไหมฮะดูข้อความและที่สำคัญโทรออกได้นะคะมีลำโพงพูดคุยได้เลยอะไรแบบนี้นะคะและสิ่งที่เราได้เห็นมาตลอดก็คือความละเอียดในการออกแบบ UI ระหว่างการออกกำลังกายโดยเฉพาะการวิ่งการปั่นจักรยานนะคะหรือแม้กระทั่งตัวไอ้ที่เป็นเส้นทางที่เราวาดอะทั้งหมดเนี่ยมันคือความละเอียดในการทำและทุกคนเห็นที่นดุจทำ Huawei Health App ให้ดูใช่ไหมว่ามันแบบ มีการออกกำลังกายแบบนี้แบบโอ้โหคือแบบมันเจ๋งมากนะแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้2อาทิตย์แต่บอกเลยว่าถ้าเกิดคุณเปิดแสงสุดนะ แล้วออกกำลังกายทุกวันแบบอย่างหนักอย่างหนักมันก็ไม่ถึงหรอกมันก็อาจจะอยู่ได้ประมาณสัก5วันหรือว่า6วันอันนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าเราจะใช้เขามากน้อยเพียงใดนะคะสิ่งที่อยากจะบอกแล้วกันข้อดีเนี่ยบอกไปเยอะแล้วนะส่วนจุดพิจารณาของเราก็คือมี1ละเรารู้สึกว่าลำโพงเสียงดีขึ้นนะ แต่ว่ามันเบาลง คือปกติลำโพงมันจะดังกว่านี้คือไม่ดูแต่จะเอาวางไว้ข้างหูแล้วก็ฟังเพลงก่อนนอนได้อะไรเงี้ยได้ดังกว่านี้อันนี้เรารู้สึกว่าลำโพงอ่ะเสียงดีขึ้น ละมุนขึ้นแต่ว่ามันแอบเบาลงนิดนึงนะคะในความรู้สึกของเราเนาะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะคะนอกนั้นเรารู้สึกว่าเขาทำได้ดีนะคะสำหรับคนที่สนใจ Huawei Watch GT5 นะคะก็สเปคแล้วก็ราคาก็จะตามนี้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะคะอย่าลืมว่ามันสามารถที่จะทำในตัวของการออกกำลังกายเนี่ยได้กว่า100อย่างเลยนะคะแบตเตอรี่เนี่ยสูงสุด2สัปดาห์อันนี้อยู่ที่การใช้งานนะโทรศัพท์ได้นะคะแล้วก็ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS มี2รุ่นให้เลือกนะคะ41มิลแล้วก็46มิลด้วยสำหรับวันนี้นะคะล่ำลาไปเท่านี้ใครที่ชอบนะคะน่าดูมีแต่กล่องของตัว41มิลเท่านั้นเองนะคะขอบคุณหัวเว่ยประเทศไทยที่ส่งมาให้เราทดสอบด้วยแต่ก็เป็นการรีวิวนะคะเราก็พูดกันแบบตรงๆว่าอันนี้เราชอบจริงๆทำได้ดีและไอ้ที่เราพูดว่าน้องๆที่เอาไปใช้อ่ะพี่บาร่าเอาไปปั่นจักรยานหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยแล้วบอกกลับมาบอกว่าชอบเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะนดุจเองก็เอาไปใส่แล้วก็ชอบมากสีฟ้าเนี่ยใส่แล้วรู้สึกว่าหรูหรามากใส่แล้วรู้สึกว่ามันน่ารักและในขณะเดียวกันเรารู้สึกว่า อยากจะออกกำลังกายก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรก็ใช้ไอ้ตัวสีฟ้านี้ก็ได้แต่ว่าสีทองนะเป็นตัวเน้นของเขาว่าเป็นสีที่เน้นความหรูหราไฮโซขึ้นมาก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะคะและนี่คือรีวิว Huawei Watch GT5 นะคะใครที่ชอบก็ไปติดตามซื้อกันได้นะคะนี่คือหนึ่งในสินค้าขายดีอันดับต้นๆของ Huawei ณเวลานี้เลยนะสำหรับกลุ่มของ Smartwatch ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าลาพอดีราตรีสวัสดิ์นะคะโอยาสุมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย